บรรยากาศยามเช้าครับ ที่พักที่บ้านกองลอครับ ชมวิวสวยงามอีหลีครับพี่น้อง นี่คือสวรรค์เมืองลาวครับ ในช่วงฤดูฝนครับ ทุ่งนาป่าเขาเขียวขจี ยิ่งในตอนเช้าๆ มานี่ ก็จะมีหมอกให้เราได้ชมครับ อยู่หลังห้องพักเลยครับ นี่เป็นเฮือนพักบ้านกองลอเมืองคูนคำ ในช่วงโลซีซั่นเพิ่นขายห้องคืนละ 200,000 กีบ ประมาณนี้ครับพี่น้อง หากาแฟมานั่งกินชิลชมวิวบรรยากาศ สวยงามในตอนเช้าครับ นี่คือสวรรค์เมืองลาวครับ ที่แขวงคำม่วนครับ สวยงามอีหลีเลยครับพี่น้อง เมืองคูนคำพี่น้อง บ้านกองลอ วิวหลักพันล้านเลยครับพี่น้อง สุดยอดบรรยากาศยามเช้านี้ครับ ที่เมืองคูนคำ แขวงคำม่วนครับ